สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมินจะมาทำซุปช่อมาลีนะคะ หรือซุปหางวัวนะคะ วันนี้นะคะมินเตรียมหางวัวนะคะ1หางแล้วก็ตัวเดียวอันเดียวกระดูกวัวนะคะ จะต้มพร้อมกันทีเดียวเลย สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะมะเขือเทศ3ลูกนะคะ หอมใหญ่2ลูก ตะไคร้ รากขึ้นช่ายหรือใบมะกรูดนะคะข่า เครื่องซุปพริกขี้หนูมะนาวนะคะ วันนี้มินจะใช้เป็นเตาถ่านเนาะเพราะว่าถ้าใช้แก๊สเนี่ยแก๊สน่าจะหมดถังเลย นี่เอา หางวัวเนี่ยนะคะมาเผานะคะ เผากำจัดขนเล็กๆนะคะ เผาไปแล้วแหละรอบนึง ทีนี้ก็จะมาเผาอีกรอบนึงนะคะ เพื่อเอาออกขนเล็กๆนะคะ ตอนนี้นะคะ จริงๆอะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสามารถ ใส่เขาเรียกว่าอะไรตั้งหางวัวลงไปบนไฟได้เลยนะ คือยังไงอะแต่เดี๋ยวเราก็ต้องเอาออกมาล้างอีกทีนึง ถ้ามันมีไหม้ๆหน่อยก็ไม่เป็นไร แต่เดี๋ยวเราขูดออกหมดนะคะ แค่อย่าให้มันไหม้เกรียมจนกินไม่ได้แค่นั้นพอนะคะ ถ้าเกิดมันไหม้เปลือกนอกเนี่ยไม่เป็นไรนะคะ นี่นะคะก็ เป็นส่วน เขาเรียกหางส่วนบนนะคะ เนื้อจะเยอะหน่อย แล้วก็ไขมันก็เยอะด้วย อร่อย นี่นะคะ มินเอามาขูดนะ เอามาขูดเรื่อยๆเลยค่ะ คอยดูว่าส่วนไหนที่มันยังมีขนเล็กๆเงี้ยค่ะ จะใช้ช้อนกลางขูดก็ได้นะคะ จะใช้มีดก็ได้นะคะ ถ้าใช้มีดก็ต้องระวังนิดนึง ระวังพลาดไปบาดมือนะคะ ขูดไปอย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ายังมีขนอีกก็เอาไปเผาอีกนะคะ จนกว่าขนจะสะอาดนะคะ ต้องเอาออกขนให้เกลี้ยงเลยนะคะ เกลี้ยงได้ยิ่งดี เพราะว่ามันจะได้แบบไม่แหยงเวลากินนะคะ นี่มินก็พยายามเอาขนออกให้ได้เยอะที่สุดนะคะ นี่ตอนนี้ก็ เริ่มโอเคละ เริ่มจะไม่เห็นขนแล้วก็เลยตั้งน้ำแล้วใส่เครื่องซุปนะคะ ใส่เครื่องซุป เครื่องซุปนี่เป็นเครื่องซุปของมุสลิมนะคะ หอมมาก แล้วก็ใส่ข่าตะไคร้รากขึ้นช่ายนะคะ หอมใหญ่2หัว มะเขือเทศเดี๋ยวเราจะใส่ตอนหลังนะคะ ตอนที่น้ำมันงวดลงนิดนึงนะคะ การใส่เครื่องซุปหรือว่าพวกเครื่องหอมอะไรที่เราอยากให้ได้กลิ่นเนี่ย ยายบอกว่าต้องใส่ก่อนที่น้ำจะเดือดนะคะ คือตั้งน้ำปุ๊บก็สามารถใส่ได้เลย เพราะว่าจะทำให้ ความหอมเนี่ยหอมมากยิ่งขึ้นนะคะ หลังจากน้ำเดือดเนี่ยเราก็เตรียมช่อมาลีนะคะ กระดูก ใส่ลงไปนะคะ ต้องใส่ตอนน้ำเดือดแล้วเท่านั้นนะคะ ไม่งั้นมันจะเหม็นคาว จะทานไม่อร่อยนะ นี่ตอนนี้ก็ใส่ทุกอย่างลงไปนะคะ ตัวเดียวอันเดียวเนี่ยมินต้มมาแล้วรอบหนึ่ง เพราะว่ากว่าที่มันจะเปื่อยเนี่ยนานมาก นานกว่าหางวัวอีก ตอนนี้นะคะก็ปิดฝา รอเวลานะคะ ห้ามใส่ตอนที่น้ำไม่เดือดนะคะ ย้ำว่าห้ามใส่เลยนะคะ เพราะจะทำให้น้ำซุปเราเนี่ยไม่ใสแล้วก็เหม็นคาวด้วยค่ะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้ว แล้วก็งวดลงไปแล้วนะคะ มินก็ใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ หากเพื่อนๆชอบความเปรี้ยวของมะเขือเทศเนี่ยก็สามารถ ใส่เยอะกว่านี้ได้นะคะ แต่ว่ามินพอแล้วค่ะ มะเขือเทศหมด นี่ตอนนี้น้ำเริ่มงวดแล้ว กระดูกก็เริ่มเปื่อยแล้ว ถ้าจะทานกระดูกตอนนี้ก็สามารถนำตักขึ้นมาทานได้นะคะ แต่หางวัวเนี่ยยังไม่เปื่อยดีนะคะ ตอนนี้มินต้มไปแล้วประมาณ1ชั่วโมงนะ 1ชั่วโมงก็คือหางเปื่อย เอ้ยไม่ใช่กระดูกเปื่อย แต่หางยังไม่เปื่อยนะคะ สังเกตดูนะคะว่ามันจะมี ไขมันของ เนื้อของหางอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมา ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่อยากให้มันมันมากก็สามารถค่อยๆช้อนออกไปได้นะคะ นี่ตอนนี้หอมมากแค่น้ำซุปเปล่าๆก็อร่อยแล้วนะ มันจะมีความหวานของกระดูกของ ตัวหาง ตอนนี้เปื่อยดีแล้วนะ ต้มประมาณ4ชั่วโมงนะคะ เปื่อยดีทุกอย่างเลย ช่อมาลีก็เปื่อยแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ สามารถนำตักขึ้นมาทานแล้วก็ปรุงด้วยเกลือนิดหน่อยนะคะ มะนาวนิดนึง ทุบพริกลงไปสักหน่อยแค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ